วิดีโอนี้นะคะ ตอนนี้คุณอยู่บนเส้นทางใด เรามา confirm นะคะ ดูซิว่าตอนนี้คุณอยู่บนเส้นทางใด มีพลังงานของการเต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจนะคะ คือดูมีความหวังมากขึ้นน่ะ อยู่บนเส้นทางที่ใช่ อยู่บนเส้นทางที่รู้สึกว่า เนี่ยแหละ มันมาถูกทางแล้ว หรือคุณอาจจะยังแบบไม่ได้รู้สึกเต็มร้อยอะค่ะ แต่คุณค่อนข้างที่จะมีความเหมือนความฝันเนาะ หรือว่าพลังงานที่เต็มเปี่ยมว่ามันต้องลองอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ คุณเห็นถึงสิ่งที่ดูแล้วมันน่าจะเข้าท่านะคะ มีพลังงานที่อาจจะเป็นช่วงของการผจญภัย การเรียนรู้นะคะ การศึกษาเพื่อที่จะนำมาปรับใช้เพื่อให้เส้นทางนี้นะคะ มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น หรือว่าเป็นไปในทิศทางที่ผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะคะ เป็นพลังงานของการเรียนรู้เนาะ การที่ได้ลองสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ พลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่เข้มแข็ง เป็นพลังงานที่ดีมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนผ่านเนาะ ปีใหม่เนี่ย ปี 2569 นะคะ เมื่อคุณมีพลังงานแบบนี้ ก็จะทำให้การสู้ต่อ การดำเนินชีวิตต่อของคุณเนี่ย มันไม่เหี่ยวเฉาหรือว่าไม่รู้สึกเหมือนคนไร้ซึ่งความหวังอีกต่อไปนะคะ หรือช่วยทำให้ความหวังหรือพลังใจของคุณเนี่ย มันดูฮึกเหิมมากขึ้นนะคะ คุณมีเป้าหมายมากขึ้น คือมีหวังความหวังสำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นทางของคุณตอนนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ กับการอาจจะลองโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ หรือสิ่งที่คุณทำมาอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ทุ่มเททำอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่เป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมากๆ และเนี่ยเมื่อคุณเห็นพลังงานหน้าไพ่นะคะ มีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่เนาะ คืออาจจะได้เห็นอะไรที่แปลกหน้าแปลกตามากขึ้นนะคะ บรรยากาศใหม่ๆ พลังใจใหม่ๆนะคะ ที่อาจจะเข้ามาเนาะ ทดแทนแทนที่สิ่งที่มีอยู่เดิมหรือ ช่วยทำให้สิ่งที่มีอยู่เดิมเนี่ยค่ะมันยิ่งมีพละกำลังมากขึ้น เพราะฉะนั้นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะได้ลองทำบางอย่างนะคะที่คุณเห็นแล้วเนี่ย มันดูเหมือนอาจจะเป็นสิ่งใหม่ ที่จริงๆแล้วอาจจะเป็นสิ่งเดิมที่คุณอาจจะหลงลืมไปนานก็ได้ นะคะ เหมือนอาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้ลองงานอดิเรกใหม่ๆนะคะ เส้นทางการงาน วิถีบางอย่าง ความคิดมุมมอง นะคะ คือเป็นพลังงานที่ดี พลังงานที่ หลุดพ้นนะคะ จากอะไรเดิมๆ หรือคุณเริ่มตระหนักรู้มากขึ้นแล้วว่า มันต้องก้าวแล้วอะ มันต้องก้าวต่อไป หรือว่า เราต้องผลัดเปลี่ยนพลังงานใจของเราแล้วอะ เราจะจมอยู่กับสิ่งเดิม หรือว่า อะไรที่มัน อาจจะเป็นพิษเนาะ เป็นพิษสิ่งติดลบ ที่ต่อให้ยากที่จะลบเลือนออกไปอะ แต่มองว่าพลังใจของการเริ่มใหม่หรือนำสิ่งใหม่เข้ามานะคะ ทำให้รู้สึกสดใสมากขึ้น กระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะคะ มีความหวังนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ แล้วก็เหมือน น่าจะเริ่ม ชัดเจนมากขึ้นกับตัวเองแล้วอะค่ะว่าเราดำเนินชีวิตเราใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร เราจะทำเพื่ออะไร นะคะ